ตรงนั้นคือ 400 วัตต์ค่ะ นี่คือมุมพักผ่อนเลยนะ ทุกคนขอบอกว่า อันนี้คือมุมพักผ่อนของบ้านเลยนะคะ เวลาทานข้าว จิบเบียร์เบาๆ <laughs> เนาะ ทุกคนทานข้าวจิบเบียร์เบาๆ ตัวนี้คือรุ่น 400 วัตต์นะคะ ตัวนี้คือรุ่น 400 วัตต์ คือมุมพักผ่อนของบ้านเลยนะ โอ้โห คือบ้านมันเปรียบเสมือนที่แบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเราแบบเหนื่อยอะเนาะ เราก็คือต้องหามุมที่มันสามารถบรรเทาอาการเหนื่อยของเราได้นะคะ เราก็เลยเป็นคนที่ชอบจัดบ้านมาก ทุกคนค่ะ เราเป็นคนที่แบบชอบจัดบ้านมากนะคะ รุ่นที่ปักให้ตัวนี้จะเป็นรุ่น 400 วัตต์นะคะ รุ่น 100 200 300 400 อ่ะ ตัวนี้นะ รุ่นทั้ง 100 200 300 400 นะคะ สามารถนี่เปลี่ยนสีได้นะ สามารถติดได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ เขามีระบบ IP65 คือเป็นระบบกันน้ำนะคะ ทุกคน เป็นระบบแบบกันน้ำเลย แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใช้พลังงานเหมือนเดิมค่ะ 4-6 ชั่วโมงค่ะ ถ้ารุ่น 400 วัตต์ติดตั้ง 4-5 เมตรได้เลยนะคะ ถ้ารุ่น 400 วัตต์นะ ติดตั้ง 4-5 เมตรได้เลย 100 200 3-4 เมตรได้เลยนะคะ 400 300 400 4-5 เมตรได้เลย แต่ที่บ้านน่าจะติดประมาณ 3 เมตรนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะติดประมาณ 3 เมตรนะคะ